สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกๆท่านครับผม วันนี้ผมเขยอีสานใต้ครับก็มีแนวทางตัวเลขความฝันของตัวเองครับที่จะมาแบ่งปันมาเล่าให้กับท่านผู้ชมทุกๆท่านได้พิจารณาเนาะครับ
ค่ะ
อ่าตัวผมเองก็ฝันผ่านมาได้หนึ่งวันแล้วครับท่านผู้ชม
ค่ะ
ครับ
ไม่ได้เล่าฝันมากี่งวดแล้วคะ สองงวด
ประมาณสองงวดนะครับ
สองงวดเนาะค่ะ
ครับ อ่าสองงวดที่ผ่านมาก็ไม่ได้ฝันอะไรครับแต่เวลาฝันก็มาเล่าแน่นอนครับ
ค่ะแต่ไม่รู้ว่าจะออกไหมแต่ก็อยากเล่า
ครับ ใช่ ครับ
ค่ะ
อ่าก็ให้ท่านผู้ชมทุกท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมก็แล้วกันเนาะครับ
ค่ะ
อ่าแต่โดยส่วนตัวของผมแล้วเวลาผมฝันอ่าเห็นเลขเนาะครับหรือว่าได้แนวทางตัวเลขมาผมก็ซื้อเก็บไว้ตลอดครับเพื่อถูกรางวัลใหญ่เนาะครับ ครับตัวผมฝันว่าได้ไปร่วมงานศพครับ อ่าในความฝันเนี่ยก็ได้แต่งตัวแล้วก็ไปร่วมครับแล้วคราวนี้อ่ามีเจ้าภาพครับเขาบอกว่าอ่าเห็นตัวใหญ่ครับก็เลยบอกว่าให้มาช่วยหามโลงหน่อยครับผมก็เลยคิดในใจว่า เอ๊ะ งานศพอะไรทำไมโบราณจังครับในความในความฝันครับคิดแบบนี้ครับทำไมต้องให้เราไปหามด้วย ครับอ่าในที่สุดผมก็ได้ไปหามโลงช่วยเขาครับแล้วก็มีผู้ชายอีกสามคนที่ช่วยหามครับ อ่ารวมกับผมเป็นสี่คนครับแล้วก็เดินไปเรื่อยๆครับ ในความฝันเดินไปเรื่อยๆเรื่อยๆแต่คราวนี้ อ่าศพที่อยู่ในโลงนะครับท่านผู้ชมมันเหมือนกับว่ามีกลิ่นเหม็นด้วยแล้วก็น้ำมันก็หยด ตามทางไปเรื่อยๆด้วยครับในระหว่างทางที่หามไป ครับ
อืม
มีกลิ่นเหม็นมากผมก็อยู่ข้างหลังนะครับ ผมก็ ทั้ง เหม็น ทั้งแบบ อึดอัดด้วยครับ จนไปถึง ที่เผาศพ ครับแล้วก็ มันเป็นสถานที่ที่แบบว่าเหมือน สถานที่แต่ก่อนนะครับ ถ้าเป็นปัจจุบันมันก็ เอาขึ้นเมรุใช่ไหมครับแต่ในความฝันน่ะเขาจะเป็นกองฟอนครับแล้วก็เขาให้เอาโลงนะครับไป เอาไว้บนกองฟอนครับพอไปถึงสถานที่เนาะครับอ่าคราวนี้สัปเหร่อครับบอกว่าให้ผมเนี่ยมาช่วยงัดโลงศพหน่อยครับ ผมก็ไปช่วยงัด ครับพองัดขึ้นมาผมก็เห็นเลข ครับเห็นเลขที่ฝาโลงก็คืออ่าห้าหกเจ็ด ครับ
อืม
ห้าหกเจ็ด หลังจากนั้นอ่าสัปเหร่อเขาก็ทำพิธีครับ ทำพิธีเผาครับในความฝันก็ได้ยืนได้ร่วมจนเสร็จพิธีครับ
อืม
แต่ศพที่ นำไปเผานะครับ อ่าก็คือผมไม่รู้ว่าเป็นศพใครไม่คุ้นครับ
อืม
ครับแล้วคนที่ผมไปร่วมงานแล้วก็บ้านที่ไปเนี่ยก็ ไม่เคยเห็น
ค่ะ
ครับ ก็มีแค่นี้
แล้ว แล้วศพที่เห็นที่ว่าตอนที่ไปเปิดโลงเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงคะ
ครับ ศพที่เห็นเนี่ยก็คือเป็นผู้หญิงครับ
เป็นศพผู้หญิงแต่ไม่รู้จัก
ใช่ ครับ
อ๋อค่ะ
เป็นศพผู้หญิงเป็นคนแก่
ค่ะ
ครับ อ่า
แต่ไม่เคยเห็นหน้ามาก่อน
ไม่เคยเห็นหน้าแล้วก็ไม่ใช่คนแถวบ้านบ้านเราด้วย
อืม ค่ะ
ถ้าเป็นบ้านเก่าผมก็ไม่ไม่มี
ค่ะ
ครับก็ไม่ไม่เคยรู้จัก
ก็คือฝันว่าตัวเองได้ไปร่วมงานศพ
ครับ
เหมือนจะไปเผาศพ แต่พอไปเผาศพปุ๊บเขาจะเอาศพไปเผาเขามาใช้ให้เขยอีสานใต้อะไปช่วยแบกโลงก็คือหามมันเนาะแบกนั่นแหละ
ใช่ ครับ
แบก ก็คือแบกสี่คนคนละมุมเนาะ
ใช่ ครับ
ค่ะก็แบกไปก็ระหว่างทางก็คือศพเนี่ยเป็นน้ำเหลืองไหล เน่าเหม็น
ใช่ครับ
ค่ะก็คือแบกแต่ก็แบกไปจนถึง
ใช่
ค่ะแล้วเขาก็ให้ไปช่วยเปิดฝาโลง
ครับ ในความฝันที่ที่แบกโลงศพไปนะครับ อ่าก็คือรู้สึกแบบอึดอัดเพราะมันเหม็นมากครับ
อืม
ครับแต่ก็ไม่หนัก
อืม
ขณะไอ้ โลงนะครับมันรู้สึกว่าเราเราแบกไปนะครับมันมันไม่หนักเลย ครับจนไปถึงสถานที่ที่เขาเผา
แต่ก็เหม็น
ใช่เหม็นไปสุดทางเลยครับในความฝัน
อืม อืมค่ะ
ครับแล้วก็ไอ้น้ำไม่รู้มาจากไหนเยอะแยะหยดไปตามทางอะครับหยดลงจากโลงครับ
น้ำศพน้ำเหลือง
ใช่ครับ
อืมค่ะ
แต่มันไม่ได้โดนผมนะครับ ในความฝัน
อืม ก็คือมันหยดลงตามทางไป
ใช่
ค่ะแต่เราก็ได้กลิ่นเนาะ
ใช่
ค่ะกลิ่นศพ
ครับ
แล้วที่ไปเปิดโลงเห็นเลขเลขอะไรนะคะ
ใช่ เลขห้าหกเจ็ด
ห้าหกเจ็ดเป็นเลขสามตัวเลย
ใช่ ครับ
เป็นเลขฝาโลงใช่ไหมคะ
เป็นเลขฝาโลงที่ฝาโลงเลย
อ๋อค่ะ
แล้วก็อ่าเขาก็เรียกญาติพี่น้องมาดูด้วยนะ
อืม
ครับ ในความฝัน
ค่ะ ก็ถือว่าฝันเห็นเลขเลยเนาะ
ใช่
ก็คือห้าหกเจ็ด แล้วเขยอีสานใต้จะเอาเลขเพิ่มไหมคะหรือว่าเอาแค่นี้
ถ้าผมตีตัวเลขเพิ่มเนาะครับผมคิดว่าไอ้ศพผู้หญิงก็เป็นสี่แล้วโลงก็เป็นสี่อยู่แล้ว
อืม
ครับแล้วน้ำที่ หยดลงมาผมตีเป็นเลขหนึ่งน้ำที่เหม็นนะครับ
น้ำเหลือง
ใช่
ตีเป็นเลขหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
ก็ว่าจะเป็นสี่สี่หนึ่งถ้าผมตีนะครับ
ค่ะก็เขยอีสานใต้ตีสี่สี่หนึ่งถ้าท่านผู้ชมท่านไหนตีเป็นเลขไหนก็ช่วยคอมเมนต์มาหน่อยเนาะ
ใช่ ครับ
ค่ะแต่ก็คือไปไปแบกลงกันหามลงกันอ่ะก็สี่คนเหมือนกัน
ใช่
ค่ะมันก็เป็นเลขสี่เหมือนกันเนาะค่ะไม่แน่งวดนี้อาจจะมีสี่อีกงวดที่ผ่านมาก็มีสี่ค่ะสี่ห้า
ครับ ใช่
ค่ะงวดนี้ก็ลองพิจารณาดูเป็นศพคนแก่
ใช่
หามกันสี่คนมันจะเป็นสี่เก้าหรือเปล่า อันนี้เราแค่ตีกันเองเนาะค่ะ
ก็ ใช่
แต่เขยอีสานใต้ชูตัวเลขหน่อยค่ะ
แต่ผมยึดเอาก็คือเลขห้าหกเจ็ดที่เห็นเลยครับ
ค่ะก็คือห้าหกเจ็ดเห็นที่เลขโลงเนาะ
ครับ
ก็กันห้าเก้าเจ็ดด้วยเลขหกกับเลขเก้าแล้วก็ตีเพิ่มเป็นสี่สี่หนึ่ง เลขที่ตีเพิ่มนี้อาจจะคลาดเคลื่อนยังไงก็ท่านผู้ชมช่วยตีเลขแล้วก็คอมเมนต์มาหน่อยเนาะเผื่อเราสองคนอาจจะตีไม่เก่งเท่าท่านผู้ชมค่ะ
ครับ
แต่น่าจะมีเลขหนึ่งด้วยเพราะว่าน้ำมันหยดน้ำเหลืองมันหยดมันไหลเนาะค่ะอาจจะมีเลขหนึ่งด้วยอย่างแน่นอนค่ะ
ใช่
ก็ ห้าหกเจ็ดก็ตัดเล่นด้วยเนาะ
ครับ
ค่ะเป็นห้าหกห้าเจ็ดหกเจ็ดหรือไม่ก็ห้าเก้าเก้าเจ็ดอะไรประมาณนี้ ค่ะเขยอีสานใต้ชอบที่สุดตัวไหนคะ
ห้าหกเจ็ด
ห้าหกเจ็ด
เลขที่เห็นเลยครับ
อ๋อค่ะ เพิ่นเมื่อวานนี้ไอเมื่อวานเป็นวันที่ยี่สิบสี่พฤศจิกายนเนาะ
ใช่
เป็นวันเกิดของหลานชายโตโต้ค่ะวันที่ยี่สิบสี่เราก็ไปซื้อลอตเตอรี่กันเนาะพากันไปกินข้าวแล้วก็ซื้อลอตเตอรี่ก็เลยซื้อเลขวันเกิดก็คือสองสี่มาด้วย
ครับ
และทีนี้ก็เลยให้เขาเสี่ยงโชคให้สักใบหนึ่ง ค่ะ เขยอีสานใต้จะยังไม่รู้เพราะยังไม่ได้ดูแต่คำแก้วจะเล่าว่า เลขที่หลานดึงคือเลขศูนย์หกเจ็ด
อ๋อ
เป็นเลขหกเจ็ดเหมือนกันค่ะเขยอีสานใต้เขาไม่รู้เพราะเขาไม่ได้เห็นตอนหลาน
ครับ
ดึงเนาะเขาไปที่รถก่อนค่ะนี่แหละค่ะคำแก้วจะประตกใจว่าเอ๊ะเขาฝันหกเจ็ดทำไมมันเหมือนเลขที่
ใช่
โตโต้ดึงให้
ครับ
ค่ะก็แปลกเหมือนกันขอให้ออกเนาะค่ะ ก็ สองงวดแล้วสองงวดสามงวดแล้วที่ไม่ได้เล่าเนาะ
ที่ไม่ได้เล่าครับ
ค่ะ
แล้วก็ความฝันนี้นอกเหนือจากเลขที่เห็นมันก็มีปริศนาซ่อนอยู่นะครับท่านผู้ชมก็ช่วยวิเคราะห์ช่วยตีดูครับ
ค่ะ
ในความฝันเนี่ยผม อ่าผมช่วยแบกโลงศพนะครับก็คือหามโลงไปนะครับผมอยู่ ข้างหลัง
ข้างหลัง
แล้วก็ใช้ไหล่ข้างขวาครับในการแบกก็คือ
อืม
ก็คือหามไปอย่างนี้เนาะครับ ซ้ายขวา
อืม
ผมอยู่ฝั่งซ้ายใช้นี้แบก
ค่ะ
ครับยังจำติดตาเลยครับ
อ๋อ ค่ะ
ครับเรื่องราวในความฝัน
ค่ะก็
ครับ
พิเคราะห์ดูเนาะ
ใช่
ค่ะ
ครับ ก็มีประมาณนี้
ค่ะ <laughs> ท่านผู้ชมก็ถามอยู่ว่าเขยอีสานใต้หรือคำแก้วฝันหรือยัง บางทีก็ถ้าฝันไม่ชัดเจนก็ยังไม่ได้เล่าเนาะแต่อันนี้คือชัดเจน
ใช่ ชัดเจน
ค่ะอาจจะ
ว่าเห็นเห็นเห็นเลขในความฝันนะครับว่าพอผมงัดฝาโลงขึ้นมาใช่ไหมครับก็เห็นเลขเลยครับมันติดอยู่ตรงฝาโลงเนี้ยครับ
ค่ะ
ผมงัดขึ้นมาอย่างนี้ในความฝันนะครับอาสัปเหร่อเขาก็ยกฝาโลงขึ้นมาครับก็เห็นเลขเลยครับห้าหกเจ็ดเลยครับผมมองมองไป
อืม อืมเลขห้าเลขหกเลขเจ็ดเป็นเลขเรียงเลยเนาะ
ใช่ครับ
ค่ะ
หรือว่าท่านผู้ชมจะเอาไปสลับตำแหน่งก็ได้ครับ
ก็ ค่ะ
ตัวเลขนี้ก็คือผมเล่าจาก ที่เห็น ครับ ก็มีประมาณนี้ครับ
ค่ะ
แล้วก็ผมก็ตีตีตัวเลขเพิ่มให้ก็คือสี่สี่หนึ่งครับ
ค่ะ
ครับ เรื่องราวความฝันทุกสิ่งทุกอย่างที่เล่าเนาะครับ ก็ ให้ท่านผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ถ้าชอบตัวเลขค่อยนำไปประกอบการเสี่ยงโชคเนาะครับ
ค่ะ
สำหรับคลิปนี้ผมเขยอีสานใต้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอให้โชคดีทุกท่านครับ แล้วก็เฮงๆปังๆ ในงวดของวันที่หนึ่งธันวาคมหกสิบแปดนี้ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ